น่าสงสารเป็นแบบนี้ตลอดเลยเขาเป็นคนดีเกินไป
ถูกต้องนิสัยยอมคนของเขาทำให้ตกเป็นเหยื่อง่ายๆเหมือนลูกวัวแห่งดินแดนเซเรนเกติ
เขาต้องเรียนรู้การทำตัวให้อึดขึ้น
ใจร้ายขึ้น
ก้าวร้าวขึ้น นี่แน่นี่นี่นี่
เหมือนพวกเรา และนี่ พรุ่งนี้ลองกลับไปที่งานเซลล์อีกครั้งแล้วก็ซื้อทุกสิ่งที่พี่ต้องการ
ก็ได้นะฉันทำได้ดูสิฉันเปลี่ยนชุดราตรีให้เป็นยีนส์เดี๋ยวนะฉันไม่มีชุดราตรีแล้วโอ้โหงั้นทำสักชุดจากยีนส์พวกนี้
เลนี่พี่ต้องเรียนรู้การยืนด้วยตัวเอง
ใช่พี่คงไม่อยากเป็นผักเฉาๆในสปาเกตตี้
แหมใกล้เคียงอ่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะพวกเราพร้อมช่วยสอนเธอให้มีความมั่นใจและเด็ดขาดมากขึ้น
งั้นก็โอเคถ้าอยากทำแบบนั้นพวกเธอสุขฉันก็สุข
มีหลายอย่างที่พวกเราต้องทำ พรุ่งนี้พี่กลับไปที่ห้างพร้อมกับเลนี่คนใหม่และเลนี่คนใหม่จะไม่ยอมให้ใครแซงคิวเธอเด็ดขาด ตั้งใจดูนะ
ตอนนี้พี่คือหมายเลขหนึ่งในคิวเข้าห้องน้ำอย่าให้ใครเปลี่ยนพี่เป็นหมายเลขสอง <laughs> เก็ตปะ
ไม่อะแต่ไม่ต้องห่วงไม่มีใครแซงคิว
เออฉันมีอาการไม่ค่อยดีจากทาโก้ของพ่ออุ๊ยขอฉันแซงคิวนะเลนี่
น่าสงสารจังเข้าไปได้เลย
เอาล่ะถอยออกไปมือโปรจะแสดงให้ดูรอลี่ช่วยหน่อยค่ะ
ฉันเรียกบาโลล่าขอแซงหน่อยนะ
<laughs>
อ๋อทำไมเธอแข็งแรงแบบนี้เนี่ย
พี่คงจะชอบรสชาติของพื้นนะ
พุ่งตัวยึดไว้คำพูดเข้าใจละ
บทเรียนที่สองเลนี่คนใหม่ไม่กลัวที่จะไล่ตามสิ่งที่เธอต้องการมีเสื้อผ้าสุดเก๋อยู่บนโต๊ะสินค้าลดราคาแต่มีคนมาขวางทางพี่เอาไว้นี่พี่จะต้องทำยังไง
ฉันต้องได้เสื้อผ้าพวกนั้น ขอโทษนะช่วยขยับหน่อยได้ไหม ไม่เหรองั้นฉันรอจนกว่าเธอจะพร้อม
โย่เอลเจแสดงให้ดูหน่อยเซ่
ด้วยความยินดี ฮัดฮัดไปให้พ้น โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่อ่าฮะ
เฮ้ยเสื้อตัวนั้นบ๊อบบี้ให้มานะ
วิ่งขวางเต้นรำเข้าใจละ
บทเรียนที่สามปกป้องสมบัติของพี่ เลนี่คนใหม่ไม่ยอมให้นักช็อปจอมงกขโมยของเธอไป
ที่ชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้แค่อันเดียวในบ้านนี้เป้าหมายคือไม่ว่ายังไงก็ต้องยึดมันเอาไว้ อ๋อโอเคใช้โทรศัพท์บ้านก็ได้
ไม่นะนึกถึงตัวเองก่อนสิ
ฉันแสดงให้ดูว่าทำยังไงฉันปกป้องสมบัติของฉันจากพวกเธอมาสิบเจ็ดปีหัวใจคือใช้แรงยึดจากรักแร้เอาละ เข้ามาเลย
บีบรักแร้ล้มลงบนพื้นปกป้องอวัยวะสำคัญ
เข้าใจนะเลนี่โอ้ยเลนี่
ขอบใจทุกคนนะที่ช่วยฉัน ฉันตื่นเต้นมากกับเลนี่คนใหม่ ขอถามข้อหนึ่งนะ แล้วเลนี่คนเก่าไปไหน โอ้เฮ้พวกตลกล่ะ ฉันจัดการเอง หวังว่านายจะชอบรสชาติถนนนะ ถนนหรือว่าพื้นนะ ได้ยินว่าถนน
ไม่สำคัญ พี่คือราชินี
ละพร้อมสำหรับคืนนี้แล้วนะพ่อบอกว่านอนค้างที่โรงนาได้ถ้าไม่ปลุกให้ไก่ตื่น
โรงนาเหรอ
รอไม่ไหวแล้ว
เหมือนกันฉันตื่นเต้นมากกว่าแมลงวันตอมขี้วัวอีก
เลียมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ถูกเชิญไปนอนค้างบ้านนายครั้งแรกฉันมียาแก้ไข้และอองฟางและฉันก็พร้อมที่จะบ้าคลั่งพร้อมรับผิดชอบด้วยแน่นอน
โอเคแต่ซ่อนไว้ไม่ให้พ่อเห็นดีกว่าพ่อไม่ชอบยาจากในเมืองอะ
นี่ทุกคนเดาซิว่าใครมีสระว่ายน้ำและจะจัดปาร์ตี้ คนนี้ไง
ไม่มี
ไม่มีสระเหรอ
ทุกคนปาร์ตี้ชายหญิงดีนะที่ฉันซิทอัพมาแล้วอะ
เยี่ยมเจอกันคืนนี้
คืนนี้เหรอให้ตายเรามีแผนกันแล้วอะ
เดี๋ยวนะทำสองอย่างได้มา
ก็คิดว่าได้อยู่นะ
ทุกคนไม่เอานะนี่เป็นงานแรกของเลียมนะโทษทีเกิร์ลจอแดนไว้ครั้งหน้ากันแล้วกันนะ
นายพูดถูก
ขอบคุณที่ชวนนะ
งานน่าจะเลิกดึกถ้าพวกนายเกิดเปลี่ยนใจก็แวะมานะ
โอ้พวกนายดีจังเลย
ขอชัดๆอีกทีไม่มีสาวๆในโรงนาใช่ไหม
มีแค่เวอร์จิเนียหมูของฉัน
โอ้เยี่ยม
นี่คือปุ๋ยคอกทำจากขี้ไก่นั่นคือปุ๋ยคอกจากขี้วัวและโน่นห้องชั้นบนที่ฉันตกลงมา
แรงอะมีอะไรหักไหม
ไม่มีฉันตกลงในปุ๋ยขี้แพะเป็นปุ๋ยคอกที่นุ่มที่สุดเลย
เฮเลียมจะโอเคไหมถ้าขอเสียบปลั๊กเครื่องทำความชื้นน่ะ
ได้เลย
แล้วถ้าเป็นเครื่องดูดซับความชื้นล่ะ
เออถ้างั้นเราคงต้องการกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้น เอาละนะทุกคนพร้อมจะสนุกกันหรือยัง
เย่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 
เย้
จับพวกเขาเลย
พวกดูสิ่งที่พวกนายพลาดสิซุ้มทำแซนด์วิชเอง
วิดีโอจากปาร์ตี้ของเกิร์ลจอร์แดนเหรอ
ใช่ดูอาหารพวกนั้นสิ
ดูนี่สิแซคปาร์ตี้นี้มีซุ้มรอยสักชั่วคราวด้วย
ให้ตา เถอะ
โอ้ ฉันไม่เป็นไรหล่นในกองปุ๋ยคอก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า
แย่ที่นายไม่มา ฉันวางแผนจะทำลายสถิติโดดน้ำของนายอยู่พอดี
ดูกระดานโดดน้ำนั่นดิ สร้างคลื่นสึนามิได้เลย วิดีโอจากงานปาร์ตี้อีกเหรอ
เปล่าเพราะพ่อของฉันแค่เช็คว่าฉันฉีดสเปรย์กันแมลงซ้ำแล้ว แล้วแต่นั่นเป็นวิดีโอจากปาร์ตี้
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ยสไลเดอร์เหรอ
ไม่อยากเชื่อว่าเราพลาดเรื่องพวกนี้บางทีเลี่ยมอาจโอเคให้เราไปที่นั่นแค่สักแป๊บหนึ่ง
เจอแล้ว
จะอยู่ที่นั่นเหรอเพราะไม่เข้าใจว่าทำงานที่บ้านมันไม่ดียังไงอะลูก
มันมีสิ่งรบกวน
โอเคก็จริงแต่ไม่จำเป็นต้องจากครอบครัวเพื่อย้ายไปอยู่ที่สถาบันเลยนี่นาฮะ
เดี๋ยวนะลิซ่าทิ้งพวกเราเหรอ
สถาบันอะไรอะ
ที่รักลูกไม่เคยห่างจากบ้านเลยนะลูกเพิ่งสี่ขวบเอง
หนูคิดแล้วเรื่องปฏิกิริยาแบบนี้ก็เลยสร้างแผนภูมิวงกลมมาด้วยมันบอกถึงโครงสร้างจิตใจของหนูพื้นที่สีเขียวแสดงถึงงานด้านวิทยาศาสตร์มีสัดส่วนถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งสีส้มมี สองเปอร์เซ็นต์ แสดงถึงความชอบเพลงแรปแถบเวสต์โคสต์และสุดท้ายแถบสีฟ้ามี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แสดงถึงความผูกพันทางด้านอารมณ์
ให้ตายเย็นชาเหมือนน้ำแข็งเลย
บอกเลยว่างานวิจัยคือชีวิตของหนูและนี่เป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่
เออคิดว่าไงที่รัก
เอาล่ะลูกรักหนูพึ่งพาตัวเองมาโดยตลอด แม่คิดว่าเราควรลองดู
เย้
น่าเศร้าชะมัดเลย
น่าเศร้าจังเลยอ่ะ
เราจะคิดถึงเธอนะลิส
ฉันจองห้องเธอนะ
จะคิดถึงเธอลิส
เออเดี๋ยวก่อนลิลลี่อยู่ห้องนั้นนี่งั้นไม่เป็นไรปูปู
ไม่เป็นไรค่ะคุณหัวหน้าครอบครัวสิ่งที่พ่อเผชิญอยู่คือการปลดปล่อยสารเอนโดฟินที่เรียกว่าลูซินเอนเคฟาลินซึ่งช่วยปรับอารมณ์และกำจัดของเสียออกจากร่างกายเดี๋ยวก็หายค่ะ บางคนอาจจะหายช้ากว่าคนอื่น อืมเป็นการตอบสนองที่เกินคาด โอ้ท้องของฉันเอง ตอนนี้หกโมงแล้วด้วยสิว้าวเวลาผ่านไปไวจังตอนสังเคราะห์สารเคมี หิวมากจนสามารถกินม้าได้ทั้งตัวเลย พีทาโกรัสอันเนี้ยชื่อว่าอะไรเหรอ
นี่คือลูกบาศก์โภชนาการมีวิตามินจำเป็นที่คนต้องการเพื่อประสิทธิภาพของสมองขั้นสูงสุด
ก็เห็นถึงข้อดีนะแต่ว่ามันไม่ใช่มีทโลฟของพ่อนะสิ
อย่ากินจนอิ่มล่ะมีไอติมมิ้นท์ชิพเป็นของหวาน
โหและเพิ่งบอกโอ้ย
มาในรูปแบบหลอดฉีดยา
โรยหน้าไหม
ไม่ต้องพอแล้ว หวัดดีเพื่อนร่วมงานอยากดูดรีมโบ๊ทด้วยกันไหม
ในรายการ Dreamboat วันนี้
ฮะไม่รู้จัก Dreamboat กันเหรอเป็นรายการโปรดของครอบครัวหนูเลยฮะเริ่มรายการแล้วหนูสรุปให้ฟังนิดหน่อยละกันซีซั่นก่อนคาเลนทำให้เบรนเจ็บปวดแต่ตอนนี้เขามาล่องเรือเพื่อหาความรักสาวๆอยู่ที่นี่แล้ว อ้าว เอ๊ะนี่อะไรอ่ะน้องสาวที่รักพี่แพทนี่มาให้เผื่อเธอต้องการเนยถั่วและเยลลี่ก่อนนอนเพราะพี่ไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยลินคอนอืมเข้าใจคิดงั้นกินขนมหน่อยละกันไม่ถือว่ามากไปเนอะแบบว่าก็เพิ่งถอดรหัสการข้ามเวลาได้ <laughs> เขาทำได้ไงเนี่ย
โรเบโตเร็วเข้าตู้แช่แข็งน้ำแข็งละลายอีกแล้ว
ผมทำให้คุณตา
อืมแปลกจังทำไมไม่รับสายนะ
จากการที่เหลือด้วยนั้นลาโลต้องโทรกลับหารอรี่
ทำไมถึงมีงูอยู่ในลิ้นชักล่ะเนี่ย
ฮะมันอยากหาที่อุ่นๆวางไข่อะ
ทำไมไม่รับสายนะหรือว่าจะโกรธที่ฉันไม่รับสายเธอก่อน
ไฮหมีน้อยที่รักขอโทษนะที่ไม่ได้
โอ้เธอก่อน ฉันอยากเล่าเรื่องตู้แช่แข็งบ้าๆนี่ให้เธอฟัง
ไม่เอาแล้วนะ
โอ้นึกว่าเธอชอบเรื่องที่ฉันเล่า
ไม่ใช่นะไม่ใช่ ฉันนึกว่านั่งทับลูกงูแต่ว่ามันเป็นแค่ที่มัดผม
อ้าเป็นความคิดที่โง่มากเลย
ฮะฉันไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้น
ฮะโอ้โอ้โอ้ไม่ใช่จ้ะที่รักฉันปล่อยให้ลาโล่ถมน้ำลายไว้ค่อยทำความสะอาดทีหลังเราคุยเรื่องอะไรกันอยู่
เรื่องตู้แช่แข็ง
โอ้ใช่เออที่จริงเธอคงไม่อยากได้ยินน่ะมันน่าเบื่อคุยเรื่องเธอดีกว่านะ
โอ้โอเคเธอต้องไม่เชื่อเรื่องที่เกิดในวิชาเลขเออที่จริงมันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะ เธอคงอยากฟัง
โทษทีเธอก่อนเดี๋ยวนะต้องไปแล้วเหรอ
เออโอเค
เออรักนะ บาย มื้อเย็นตอนห้าโมงเมนูใหม่ทำจากปลาคอส
มื้อเย็นตอนห้าโมงอย่างที่รู้คุณยายทำทุกอย่าง นี่พี่ร้องไห้เหรอ
เป็นอะไรเด็กน้อย
บ๊อบบี้กับหนูเพิ่งมีบทสนทนาที่น่าอึดอัดที่สุด
แป๊บนะหาตัวช่วยแป๊บ
เอ่อไม่ถนัดเรื่องนี้ซะด้วยสิ
แต่เราถนัด
แค่คุยกันทำไมยากจังเลย
เป็นเพราะระยะทางหรือเปล่าเราต่อกันไม่ติดแล้วใช่ไหม
ใช่ดูสิ้นหวังนะพี่คงต้องปล่อยลอรี่ให้ตามหาหนุ่มตัวจริง
เออเขาทำไมถึงไม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนมื้อเย็นล่ะ ไม่ต้องห่วงนะบ๊อบบี้ป้าของเธอกับฉันเคยมีรักทางไกลตอนที่เขาเรียนด้านศิลปะ
โอ้พ่อกับแม่เคยอยู่ห่างกันเดือนหนึ่งตอนพ่อออกแสดงด้วยนะ
ไมโครโฟนร้องคาราโอเกะพวกนั้นมีแต่เชื้อโรคนะ
พ่อคะอี
แม้จะถูกแยกจากกันด้วยระยะทางแต่เธอก็สามารถทำให้ความหลงไหลลุกโชนได้
ป้าฟรีด้าอี
ทำให้มันดีขึ้นและแสดงความห่วงใย Royal Woods พิซซ่าผมขอสั่งพายแบบพิเศษเพื่อสุภาพสตรีคนพิเศษครับ
สวัสดีค่ะมาส่งของให้กับคุณ
พิซซ่า ทำไมเป็นรูปหัวใจล่ะ
เอ่อฉันว่าเหมือนก้นมากกว่า
โอ้ใช่
ฉันชอบ
ปาร์ตี้นี้ดีกว่าที่แอนดรูจากตอนเขาเอาเหล็กดัดฟันออกซะอีกอะ
ฉันไปที่โต๊ะอาหารก่อนฉันจีบสาวๆไม่ได้ขณะที่ท้องว่าง
ขอไปที่ซุ้มรอยสักก่อนนะ
ฉันมีสไลเดอร์ให้ไถตัวแล้ว
และฉันมีสถิติโดดน้ำต้องปกป้องโอเคทุกคนอีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันแล้วค่อยกลับบ้านเลียมตั้งเวลาด้วย
ถามจริงรัสตี้
ก็สาวๆชอบ ว่าไงจ๊ะสาวๆ
มีสีทองหรือว่าสีเงินไหมให้เข้ากับบรรยากาศมนุษย์ต่างดาวบุก
ใครมีชุดว่ายน้ำที่ให้เรายืมได้มั่งไหมอะ
ไม่อะตรงนี้มีแต่หนุ่มๆแค่ใส่กางเกงในก็พอพวกสาวๆอยู่กันตรงโน้น เดี๋ยวก่อนนะ ซอสพริกเหรอนึกว่าซอสมะเขือเทศ <gasps> โรคแพ้อาหารของฉัน แย่ละสาวๆจะถูกเห็นแบบนี้ไม่ได้
โอ้เย่ สนุกในบรรยากาศแห่งจักรวาลได้แล้วแอะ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  อะไรอะ คำเตือนอาจเกิดผมร่วงรุนแรงในคนผมแดงฮะ
นึกว่าแย่คนเดียวซะอีก
เฮ้ย ดูสิ ใครเพิ่งโผล่มาแข่งโดดน้ำอ่ะ
ลงมาเลยมอลลี่
ลินคอล์นพวกเขาจะเห็นเราในชุดชั้นในไม่ได้
อ่ะลืมไปเลยไปจากที่นี่กันเถอะ ไปห้องพักกันเร็ว เกิดอะไรขึ้นกับพวกนายกัน
ซอสพริก
ยาเปลี่ยนสีผม
เกิดอะไรขึ้นกับพวกนายอ่ะ
โจรขโมยเสื้อผ้า
เราไม่น่าออกมาจากบ้านเลียมเลยน่าจะฟังเสียงท้องของฉัน
เราน่าจะต้องอยู่ที่นี่ทั้งคืนเพราะฉันไม่มีทางออกไปในสภาพนี้อย่างแน่นอน
เราต้องกลับไปที่บ้านเรียมก่อนที่เขาจะตื่นไม่งั้นเขาจะรู้สึกแย่ที่พวกเราทิ้งเขาไป
อ่าลินคอล์นพูดถูกแล้วล่ะเอาล่ะฉันว่ามันมีทางเดียวที่จะทำได้รัสตี้ใช้ใบหน้าของนายหันเหความสนใจตอนที่เราหนีออกไป
ไม่แซกเราต้องทำมันด้วยกันแค่ต้องอยู่ในเงามืดแล้วหวังว่ามันจะสำเร็จ
โอเค นายเดินนำหน้าเลยรัสตี้เพราะนายสูงกว่า
ดูพวกเขาสิ
การแข่งขันโดดน้ำเริ่มขึ้นแล้ว ลินคอล์นอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเข้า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  อ่านาฬิกาบ้า
หน้าก็เป็นอะไรอ่ะ
อย่าสนใจเรากำลังจะกลับ
งานเยี่ยมมากๆ
นั่นเป็นทางออกทางเดียวจำไว้นะทุกคนเราต้องทำมันด้วยกัน
ดูพวกเขาสิตลกชะมัด
ดูพวกเขาสิ
กางเกงในสวยนะ
ฉันแค่อยากขอหยิบเสื้อผ้าหน่อยนะ ช่างมันเถอะ